วันนี้ตรงกับวันเสาร์ ผมตั้งใจมาเที่ยวที่ถนนคนเดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่บริเวณสะพานสราญวิถีไปจนถึงหน้าเขาช่องกระจก ซึ่งมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์เท่านั้น ตลาดของที่นี่แปลกกว่าจังหวัดอื่น ก็คือเป็นตลาดริมชายทะเล และข้อสำคัญเป็นตลาดเดินกินที่มีอาหารทะเลถูกมากที่สุด วันนี้ผมเข้าพักที่โรงแรมริมชายทะเล ที่อยู่ห่างจากสะพานสราญวิถีไม่มากนัก และก็เริ่มเดินตลาดในเวลา 16 นาฬิกา ซึ่งยังมีร้านรวงตั้งยังไม่มาก และสิ่งที่เห็นก็คือมีร้านขายของกินอาหารทะเลเต็มไปหมดทุกอย่างสดและราคาถูกมาก ผมเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณสะพานสราญวิถี ซึ่งขณะนี้ก็จวนเวลา 5 โมงเย็นแล้ว เริ่มมีผู้คนมาเดินจับจ่ายมากขึ้น ตลาดแห่งนี้เปิดบริการตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม มีระยะทางเดินทั้งไปและกลับประมาณ 1 กิโลเมตรเศษๆนอกจากตลาดแห่งนี้จะมีของกินแล้ว ยังมีของใช้ไม้สอยสินค้าพื้นเมืองต่างๆ อีกมาก ในตอนปลายของตลาดหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ด พวกเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นในบ้าน และที่พลาดไม่ได้ใครที่ต้องการมาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้ ในเช้าตรู่ของวันอาทิตย์บนถนนสู้ศึก จะมีกิจกรรมใส่บาตรแบบโบราณ บนตลาดถนนสู้ศึก 100 ปี เป็นประเพณีวัฒนธรรมแบบโบราณของชาวประจวบคีรีขันธ์ก็จะเป็นบรรยากาศให้นักท่องเที่ยว ได้มาเดินชมตลาดริมทะเล แล้วก็ร่วมใส่บาตรในตอนเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ ซึ่งถนนคนเดินตอนเย็น และตลาดถนนสู้ศึกก็อยู่ห่างกันไม่มากนัก ขณะนี้ผมได้เดินเรื่อยมาจนถึงบริเวณท้ายตลาด ซึ่งอยู่บริเวณหน้าเขาช่องกระจก และก็จะเดินวกกลับไปยังสะพานสราญวิถีอีกครั้งหนึ่ง ในบริเวณตลาดด้านริมทะเล เมื่อพักหายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อ คราวนี้จำเป็นจะต้องหาของกินแล้วแหละ เพราะว่ารอบแรกที่เดินมาก็เดินเซอร์เวย์ดูว่ามีอะไรที่พอจะกินได้บ้าง
ได้นี้มาครับยำกุ้งครับ 80 บาทเอง โอ้โห นี่ครับหน้าตา ยำกุ้งแล้วก็นี่เลยครับ ยำปลาแซลมอน และนี่ครับ100 บาทกิโลหนึ่ง
เมื่อกินอาหารอิ่มแล้วก็ถึงเวลาเดินกลับที่พัก เตรียมที่จะใส่บาตรในวันรุ่งขึ้น